ได้ยังไงอ้าวสมมติว่ากิเลสมันเกิดตรงไหนในตัวของเราเนี่ยทางที่จะเป็นทางให้อกุศลธรรมต่างๆเกิดขึ้นมารับรู้เนี่ยมีกี่ทาง มันมี6นะมีอะไรอ่ะตาหูจมูกลิ้นกายและ ใจเนี่ย6ทางอันเนี้ย มีของใครไหมที่ว่าใจที่เลยมีทางที่7มีไหม ที่รับรู้อะไรมีทางที่7มีไหม ไม่มีนะฉะนั้นอกุศลต่างๆมันก็เกิดมาอาศัยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายขึ้นมารับอารมณ์เนี่ยเขาเรียกว่าจักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวารเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์ทางนี้แหละทางตาทางหูฉะนั้นการเกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์ต่างๆของเขาเนี่ยก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เองเนี่ย เรารู้แหล่งเขาแล้วนะว่าเขาต้องเกิดทางนี้แหละ แล้วสองเรารู้จัก หน้าตาของกิเลสใช่ไหมหน้าตาของกิเลสเราก็ดูเขาทุกวันนี่ เวลาโมโหขึ้นมาเรากำหนดว่าไงอ่ะ โมโหหนอโมโหหนอเบื่อกำหนดว่าไง ก็เบื่อหนอเบื่อหนอเนี่ยหงุดหงิดกำหนดว่าไง เวลาฟุ้งว่าไง เอาฟุ้งหนอฟุ้งหนอเนี่ยเราดูเขาทุกวันเนี่ยเนาะ แล้วก็รู้จักหน้าตาเขานะ ความฟุ้งเป็นยังไงความโมโหเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเนี่ยเราสามารถรู้ได้ เนี่ยรู้จักหน้าตารู้จักที่เกิดเขาเนาะแล้วก็ เราสามารถรู้จักวิธีระงับเขาหรือดับเขาเนี่ยทำยังไง ถ้าโกรธขึ้นมา พุ่งไปที่ไหน ข้างนอกหรือเข้ามาข้างใน เราก็ว่าไงระงับยังไงไม่ใช่เอาปืนไปยิงนะไม่ใช่เอามีดไปแทงนะทำไม่ได้ ต้องเอาอะไรฆ่าเขา ต้องเอากุศลธรรม นะ กุศลธรรมที่เราพูดถึงว่าสติสติไม่ก็ว่าสติเขาเป็นหัวหน้า ยกสติเป็นประธานแต่จริงสติเขาเกิดโดดเดี่ยวไม่ได้เขาต้องเกิดพร้อมกับจิต แล้วกับเจตสิกอื่นๆร่วมกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาเกิดโดดเดี่ยวแต่ว่าเราพูดด้วยความเป็นหัวหน้าถ้าภาษาธรรมะทางพระเขาเรียกว่า ประธานนยะ หรือประธานในพูดโดยความเป็นประธาน ท่านอุปมาเหมือนในหลวงเสด็จมาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องพูดว่าในหลวงพร้อมบริวารเสด็จมาไม่ต้อง เนาะ คำว่าในหลวงเสด็จมาก็หมายความว่าบริวารท่านก็ต้องตามหลังมา <laughs> แต่ยกในหลวงเป็นอะไร เป็นประธานอันนี้ก็เหมือนกันมีสติคำว่าสติมีสติแต่ว่ามันไม่ใช่สติตัวเดียวนะในสตินะสติมันเกิดพร้อมกับมหากุศลที่เรากำหนดอยู่นี่นะ แต่สติเนี่ยเขาเกิดพร้อมในโสภณจิต59หรือ91ดวงเนี่ยเขาจะมีอยู่โสภณจิตทั้งหมดนะแต่ว่าที่เราเจริญนี่เราเจริญเอามหากุศลเป็นตัวหลักฉะนั้นการกำหนดเนี่ย เรากำหนดว่าโกรธหนอโกรธหนอนะมหากุศลเขาเกิดขึ้นแล้ว ที่ประกอบด้วยสติที่มีกำลังเนี่ยนะเรายกสติเป็นประธานแล้วกำหนดว่าโกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอแล้วเป็นไงผลที่สุด ความโกรธมันยังอยู่ไหม เมื่อกุศลเกิดขึ้นมาเข้ามาเข้าอกุศลลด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 มันถูกตัดกระแสเลย นะถูกตัดกระแสไปเลยที่ในการถูกตัดกระแสของมันเนี่ย ไม่ใช่เด็ดขาดนะ เป็นไปชั่วครั้งชั่วคราวนั่นเอง อย่างโทสะจะเด็ดขาดได้ก็ต้องเมื่อเป็นพระอนาคามีบุคคล นะเป็นอนาคามีบุคคลแต่ของเรานี่ ชั่วขณะหนึ่งชั่วขณะหนึ่ง ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง ก็มีโอกาสเกิดอีกแต่มีโอกาสเกิดเราก็ไม่ต้องไปคิดนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากเกิดมาก็เราก็เอามันนะ จัดการให้มันเป็นฐานให้สติเกิดซะแล้วก็ทำลายมันซะ คือกำหนดเนี่ยไม่ต้องไปคิดทำลายต่างหากนะที่เรากำหนดลงไปนั่นก็ชื่อว่าทำลายไปในตัวแล้วพอมันก็ดับไปอย่างเงี้ย อันเนี้ยพุทธวิธีอันนี้เราต้องนำไปใช้ที่บ้าน เพราะว่าเราต้องกลับไปสู่บ้านเนี่ยเราต้องรู้ว่าเนี่ยตื่นขึ้นมานะตาหูจมูกลิ้นกายใจเรามันเปิดแล้วมันจะต้องมีอะไร มีตาก็ต้องมีการอะไรการเห็นมีหูต้องมีอะไร การได้ยินมีจมูกต้องมี มีลิ้นต้องมี มีกายต้องมีการสัมผัสมีใจก็ต้องมีเรื่องราวต่างๆนะ ต้องเข้ามาแล้วเนี่ยพอเราเปิดแล้วนะพอเปิดแล้วฉะนั้นเมื่อเขาไหลเข้ามาเนี่ยเราจะต้องมีอะไร มีสติเป็นตัวกำกับ เนาะกำหนดเนาะ ต้องตั้งสติไว้เห็นเราจะเห็นดีอย่างเดียวไม่ได้ ฉะนั้นมีอีกอย่างหนึ่งจะขอฝากให้โยคีของเราอย่างว่าเวลาสมมติว่าเราไปอยู่บ้าน เรามีคนสมมติว่าคนใดคนหนึ่งมาด่าเรา สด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 ด่า สารพัดด่าพูดง่ายๆนะสารพัดจะสรรหาคำด่าเรา นะตอนนั้นเราควรทำยังไง ถ้าตามหลักของวิปัสสนาต้องกำหนดว่า ยินหนอยินหนอยินหนอนะถ้ายินหนอยินหนออย่างเดียวเราไม่จับเรื่องราวที่เขาพูดเนี่ยเราก็จะไม่โกรธอะไรเนาะ ยินหนอยินหนออย่างเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ ระงับโดยการกำหนดคือตั้งสติในการฟังกำหนดยินหนอยินหนอยินหนอเนาะ แล้วทีนี้ก็อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่เราได้จากการประพฤติปฏิบัติธรรมนะแต่อีกวิธีหนึ่งเราพูดถึงเรื่องของกรรม นะถ้าเขาด่าเราช็อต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 เนี่ย อันนั้นเราต้องจะไปคิดว่าเขาด่าเรานะ เราต้องพิจารณาถึงเรื่องกรรมเราว่าเป็นอกุศลกรรมใหม่ของเขา นะเป็นอกุศลกรรมเก่าของเรา แล้วก็ปลงให้ตกว่าเราด่าเรา จะไปเขาว่าเขาด่าเราไม่ได้นะเขาด่าเราโกรธเลยล่ะ ต้องว่าเราด่าเราต้องปลงให้ตกนะคนที่พูดถึงเรื่องกรรมแต่ว่าปลงไม่ตกเพราะอะไรเพราะยังไปคิดว่าคนอื่นเขาทำเราด่าเราอะ แต่ปลงให้ตกต้องบอกว่าเราด่าเรานะ เป็นอกุศลกรรมใหม่ของเขาเป็นไงก็เพราะว่า คนที่กำลังด่านั่นน่ะอะไรเกิดกับเขาน่ะ โทสะนะอกุศลนะใช่ไหม แล้วที่เขาด่าออกมานั่นเป็นการทำดีหรือทำไม่ดีพูดดีหรือพูดไม่ดี และอกุศลนั้นจะเป็นของเราหรือของเขา อันนั้นเขากำลังสร้างอกุศลใหม่ให้เขานะ ไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยเพราะอกุศลนั้นกำลังเกิดกับเขาการด่าก็เป็นความปะ ไม่ดีของเขาอย่างเงี้ย นะอันนั้นเป็นอกุศลกรรมใหม่ที่เขาสร้างให้เขาเอง แต่ว่าเป็นอกุศลกรรมเก่าของเราเป็นไงเราเคยด่าอย่างนี้แหละ <laughs> เคยไปด่าคนอื่นหรือเดือดด่าใครไว้เนี่ยเราสร้างกรรมของเราไว้นะเหมือนกับคนเนี้ยสร้างกรรมให้กับเขาเนี่ยต่อไปเขาก็เจอแบบนี้แหละ เขาเจอแบบนี้แหละบางทีก็เขาไม่ได้ด่าเราอะแต่ชอบไปฟังเขาด่าก็มี เขาด่าเขาทะเลาะกันกับไทยมุงไงเป็นฟังเขาเนี่ยทั้งที่เรื่องไม่ดีนะก็ได้โอกาสได้ผลไปในตัวเหมือนกัน <laughs> เนี่ยฉะนั้นเราบอกว่าเป็นอกุศลกรรมใหม่ของเขาเป็น อกุศลกรรมเก่าของอะไร ของเราเพราะว่าเราสร้างอย่างนี้ไว้ แต่ว่ากับใครที่ไหนเมื่อไหร่เราจำไม่ได้เพราะภพชาติในอดีตเนี่ยกับปัจจุบันอดีตมันมากกว่าปัจจุบันไง เนาะเราทำกรรมไว้อย่างเงี้ยแม้แต่องค์สมเด็จพ่อเรายังถูก พระนางมังคันธยาจ้างคนทั้งเมืองที่โกสัมพีด่าตามหลังพระพุทธเจ้าทั้ง7 วันนะ ของเรามีใครเดินด่าตามหลัง7 วันมีไหม ไม่มีขืนด่าอย่างนั้นนะต้องตายกันไปข้างหนึ่งแล้ว <laughs> จัดการไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ยว่างั้นนะ <laughs> แต่ของเราไม่มีเลย แต่พระพุทธเจ้าประเสริฐขนาดไหนท่านยังถูกนะอันนั้นเป็นอกุศลกรรมเก่าของท่านไง พระอานนท์ขนาดพระอานนท์ชวนหนีพระพุทธเจ้าไม่ไปอ่ะ เห็นไหมเป็นอกุศลกรรมใหม่ของเขานะเป็นอกุศลกรรมเก่าของเราแล้วคิดวางไม่ให้โกรธต้องทำยังไงต้องบอกว่าเราด่าเรา ถามว่าทำไมจึงว่าเป็นเราด่าเราเอ้าก็ถ้าเราไม่ทำอกุศลชนิดนี้แล้วอกุศลที่ไหนมันจะมาส่งผลให้เราอ่ะ ใช่ไหมไอ้ที่มันส่งผลเนี่ยก็เพราะว่าเราไปทำกรรมชนิดนั้นไว้ไงเขากำลังให้ผลอยู่กรรมที่เราทำไว้เนี่ยไม่ใช่คนนั้นคนนี้ทำให้เรานะ ไม่มี เนี่ยพอเราทำไว้เราก็ต้องเจอนะฉะนั้นเราต้องว่าเราด่าเราเมื่อเราด่าเราจะไปโกรธเขาไหม เราโกรธตัวเองได้ไหม ไม่โกรธนะ มันไม่โกรธมันถูกดับไปแล้วเนี่ยเราพิจารณาให้ถูกอย่างเงี้ยเนาะฉะนั้นเวลาออกไปเนี่ยเราเจอแบบนี้พิจารณาปลงให้ตกเนาะปลงให้ตกถ้าปลงไม่ตกก็ไปคิดว่าเขาด่าเราเขาโกรธเราเขาทำลายเราอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายที่ว่าเวลาเรากลับไปบ้านเราจะประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไร ในการทำงานจริงเราทำกรรมฐานได้ตลอดวัน ตลอดวันแต่ว่าใช้สัมปชัญญะปะพะ คืออะไร คือการทำความรู้สึกตัว ทำความรู้สึกตัวอย่างสมมติว่าโยมจะเขียนบัญชีสมมติอย่างนี้นะเราทำหน้าที่เขียนบัญชีก่อนที่จะเขียนบัญชีเราทำสัมปชัญญะไปก่อนว่าเราจะเขียนเราจะเขียนเราจะเขียน เราก็ปล่อยไปตามเรื่องเลยนะอย่าไปหนอนะหนอไม่รู้เรื่องเลยล่ะ หนอไม่รู้เรื่องเลยฉะนั้นพอสิ้นสุดการเขียนเสร็จแล้วเราก็สรุปท้ายว่าไงเสร็จหนอเสร็จหนอ จะเข้าประชุมก็เหมือนกันเราต้องทำความรู้สึกว่าเราจะประชุมเราจะประชุมเราจะประชุมนะทำความรู้สึกตัวนะแล้วก็ต้องปล่อยใจไปตามเรื่องราวที่ประชุม ไปหนอไม่ได้หนอแล้วก็จะฟังไม่รู้เรื่อง พอเสร็จแล้วเราก็สรุปท้ายว่าไงเสร็จหนอเสร็จหนอนี่เราได้นะอันนี้ตามปกตินะแล้วทีนี้เราจะเดินไปไหนไปไหนก็แล้วแต่เราก็บอกว่าเราทำความรู้สึกว่าเราจะเดินเราจะเดินเราจะเดินแล้วก็ทำขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายไปเลยนะเวลาขับรถก็เหมือนกันพอขึ้นนั่งเสร็จแล้วเราทำความรู้สึกตัวว่าเราจะขับเราจะขับเราจะขับ ทำความรู้สึกตัวก่อนว่าเราจะขับเสร็จแล้วก็ขับไปเลยนะอย่าไปหนอนะหนอเดี๋ยวก็ชนโน่นชนนี่ไม่ได้นะ <laughs> เป็นถอเข้าไปได้นั่นนะ อันนั้นเราต้องทำอย่างนี้นะแล้วว่าจะติดต่อจะพูดอะไรกับใครเราก็ทำความรู้สึกตัวว่าไง เราจะพูดเราจะพูดเราจะติดต่อเราจะติดต่อหรือเราจะทำงานเราจะทำงานเราก็ปล่อยเรื่องไปเลยตามเรื่องนั้น เสร็จแล้วเราก็สรุปท้ายซะ อันเนี้ยเราก็ต้องเอานั้นนำไปใช้นะแต่ทีนี้ถ้าเรามีเวลาเป็นส่วนตัวสมมติว่าทานข้าวกลางวันเสร็จแล้วมีเวลา 20-30 นาทีเราก็ทำเป็นนั่งเก้าอี้แล้วก็เอนไปทำเหมือนเรานั่งพักผ่อนนะแต่ไม่ต้องไปทำไม้ทำมือนะ แม้นั่งเสร็จแล้วก็เอามือวางนี่กำหนดพองหนอยุบหนอเนี่ยนะเดี๋ยวพวกมาขอหวยกันเป็นแถว <laughs> ไม่ได้นะอันนั้นเรามีเวลา 20-30 นาทีก็แล้วแต่เราก็กำหนดไปไง นั่งหนอก็ได้ ถูกหนอก็ได้ถ้าพองยุบมีแล้วก็พองหนอยุบหนอไปก็ได้อันเนี้ยนะเราก็ทำไปอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถทำได้ถ้าก่อนนอนหรือว่าตื่นจากนอนหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่เราไม่ไปอะไรกับใครอย่างเงี้ย เราต้องการอยู่เป็นส่วนตัวของเราอันนั้นเราทำได้เต็มที่นะ เราถามว่าระยะที่ทำอย่างเดินจงกรมเนี่ยจะเอาระยะไหนตามใจชอบ ระยะตามใจชอบนะจะเดิน6เลยก็ไม่มีใครว่าแต่เวลามาปฏิบัติตรงนี้ต้องเอาใหม่นะต้องเริ่มใหม่ทีละนี่เราจริงๆอย่างจังแต่ต้นในบ้านเนี่ยเราจะทำตลอดวันอย่างนี้ไม่ได้แต่เราตั้งสัมปชัญญะได้นะ จะค้นเข้าจะตักแข้งจะทำอะไรหลวงพ่อที่พระที่ทรงพระไตรปิฎกองค์หนึ่งท่านบอกว่าโยมที่เขาแกงเขาทำอาหารเนี่ยเขาคนหนอคนหนอเนี่ยเขาสามารถสำเร็จเป็นพระโสดาบันได้ เพราะอะไรเพราะคนหนอคนหนออาการคนเป็นอะไร เป็นรูปหรือเป็นนาม เป็นรูปนะ แล้วใจที่ไปกำหนดรู้เป็นอะไร เป็นนามเนี่ยเราก็จะเห็นรูปเห็นนามปรากฏเนี่ยแล้วรูปนามนั้นเขาก็มีความเป็นมีความเกิดดับมีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในตัวแล้วนะ เนี่ยถ้าเราสั่งสมไปอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างที่พระพุทธเจ้า ท่านยกตัวอย่างว่าเวลาเราสั่งสมเนี่ยเหมือนกับช่างจักสาน นะช่างจักสาน ช่างจักสานที่ เวลาเขาจับด้ามมีดด้ามพร้าเนี่ยเขาไม่ต้องไปคอยคิดว่าเมื่อไรเนาะ รอยมือของเราจะประทับบนด้ามมีดไม่ต้องนะ จับไปทุกวันทุกวันมันก็จะก่อนไปก่อนไปผลที่สุดมันจะรอยมือเนี่ยบุ้มติดด้ามมีดไป ทีนี้ของเราก็เหมือนกันกำหนดไปทุกวันไม่ต้องก็เอ๊ะวันนี้เราประหารกิเลสได้เท่าไหร่เป็นยังไงไม่ต้องไปกังวลเนาะขอให้มีเวลาตรงไหนกำหนดตรงนั้นมีเวลาตรงไหนกำหนดตรงนั้นทำไปทำไปแล้วนานเข้านานเข้ามันจะก่อนลงก่อนลงลงลงแล้วก็ เราก็สามารถเข้าถึงได้เนาะอันนี้ก็ต้องเพียรพยายามเรารู้พุทธวิธีได้พุทธวิธีจากที่นี่ไปแล้ว เราก็ไปสานต่อแล้วต่อไปถ้ามีโอกาสก็ เข้ามาปฏิบัติไปหมายความว่ามาชาร์จแบตหรือมาเพิ่มกำลังของกุศลธรรมให้ ดีขึ้น มากขึ้น เราก็คิดว่า คงอีกไม่นานเราจะไปประกาศเราจะไปคิดว่าอันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าอย่าไปคิดประมาทตัวเองว่าเราคงไม่ได้อะไรนะเพราะว่ากุศลเก่าในอดีตที่เราทำมายังมีอยู่เนาะอย่าคิดประมาทตัวเองนะ ฉะนั้นสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานใจ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก มีความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระบรมธาตุในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น พร้อมอำนาจของสัมมาเทวดาและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญเพียรมาในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีและได้มาประพฤติปฏิบัติอยู่ณสถานที่ที่แห่งนี้ก็ดี ขออำนาจเหล่านั้นจงรวมกันเป็นตบะเดชะบันดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ได้มีกำลังกายกำลังใจสมบูรณ์สามารถเจริญสุขด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนฐานสมบัติ ประกอบกิจการใดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่น ไม่นำความเดือดร้อนมาแก่ตัวเองและผู้อื่นขอให้กิจการของท่านนั้นจง สำเร็จและก็เจริญก้าวหน้าและผลที่สุดขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นในทันทสันดานของท่านทั้งหลาย ในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกๆท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ